บริษัทวิริยะประกันภัยนะคะ ได้ดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบแนวคิดนี้มาโดยตลอด โดยสะท้อนให้เห็นจากนโยบายของบริษัทตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ที่ว่าความเป็นธรรมคือนโยบาย ได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมในรูปแบบต่างๆ เราใส่ใจดูแลพนักงาน ดูแลคู่ค้านะคะ แล้วก็การดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วิภัสสรศรีเจริญนะคะ ผู้อำนวยการสำนักกรรมการค่ะ ค่ะ อันที่จริงนะคะ ESG ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะคะ แต่เนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป จากเราเคยได้ยินคำว่าโลกร้อนเนอะ ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่โลกร้อนละ มันกลายเป็นโลกเดือด อุณหภูมิของโลกก็พุ่งสูงขึ้น แล้วก็สภาพภูมิอากาศก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็รุนแรงขึ้น ทีนี้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยพอเริ่มร่อยหรอลงคนก็ก็มีปัญหาทางด้านสภาพสังคมใช่ไหมคะ ก็คนก็เลยหันมา มามองแนวคิด ESG กันมากขึ้น เอิ่ม เราในฐานะผู้บริโภคเองเนี่ยก็มีส่วนในการกินการใช้อย่างสิ้นเปลืองด้วย ประชากรโลกเราเนี่ยผลิตขยะกันคนละ สองพัน ล้านตันต่อปี ในขณะที่คนไทยเราอ่ะก็ผลิตขยะกัน หนึ่ง กิโลกรัมในทุกๆวัน หากเรายังใช้ทรัพยากรธรรมชาติกันอย่างสิ้นเปลืองอย่างเงี้ย ในปี สองพันห้าสิบ ทรัพยากรธรรมชาติก็อาจจะไม่มีเพียงพอสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้จักคำว่า ESG เนี่ยเรามาดูกันว่า ในการเปลี่ยนแปลงของภาคธุรกิจน่ะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สาม ยุคด้วยกัน ในยุคแรกเนี่ย เป็นยุคของ ซี เอส อาร์ นะคะ ก็คือยุคที่ องค์กรหรือภาคธุรกิจน่ะอยากจะทำอะไรที่แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมก็ทำกันขึ้นไป หรือว่าอยากจะต่อยอดจากสิ่งที่เคยมีอยู่แล้วก็ทำกันมา ทีนี้ เราก็จะเห็นในในในหลาย ๆ บริษัทเนี่ยออกมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมกันมากขึ้น ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกป่า ปลูกป่าชายเลน การให้ทุนการศึกษาหรือการบริจาคสิ่งของต่างๆนะคะ ต่อมาในปี สองพันสิบ เนี่ย ก็ได้มีประกาศของทาง ไอ เอส โอ ออกมาเรื่องของมาตรฐานความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรนะเนอะ เอ่อเรียกว่า ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน ซึ่งก็ประกอบด้วยกัน เจ็ด ข้อก็คือ การกำกับดูแลองค์กร สิทธิมนุษยชน การปฏิบัติด้านแรงงานสิ่งแวดล้อม การปฏิบัติดำเนินงานอย่างเป็นธรรม ประเด็นด้านผู้บริโภค และการมีส่วนร่วม และก็พัฒนาชุมชน ก็ทำให้ภาพของ ซี เอส อาร์ เนี่ยขยายวงกว้างออกไป หลายๆบริษัทเนี่ยก็เริ่มมามองว่าตัวเองเนี่ยสร้างผลกระทบอะไรกับสังคมมาก ก็จะทำ ซี เอส อาร์ ในด้านนั้น แล้วก็มามองถึงการบริหารจัดการภายในขององค์กรเราด้วย ว่าเราจะช่วยลดผลกระทบที่มีต่อสังคมให้มากขึ้นได้ยังไง เออและปัจจุบันเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่สามนะคะ เรียกว่า ESG ESG ก็เป็นแนวคิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน คือไม่เพียงแค่เราใส่ใจมุ่งหวังตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เป็นตัวเงินเท่านั้น แต่เรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์กรนะคะ ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ใส่ใจสังคม ดูแลให้เติบโต ภายใต้การกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือว่าธรรมาภิบาลนะคะ โดย E เนี่ยก็คือ environmental หรือว่าสิ่งแวดล้อม ก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วน S ก็คือ social หรือว่าสังคม ก็คือการที่เราใส่ใจบุคคลที่อยู่ที่เราดูแลรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านภายในที่เป็นพนักงานของเรานะคะ ภายนอกก็จะมีคู่ค้าลูกค้า หรือว่าผู้มีส่วนได้เสียทุกคนค่ะ และ G ก็คือ governance หรือการกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือธรรมาภิบาลนะคะ ก็คือการที่กิจการนี้ดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสเป็นธรรม แล้วก็ตรวจสอบได้นะคะ โดยอาจจะเป็นในรูปแบบของการเรามีนโยบายต่างๆ เช่นนโยบายการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน นโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็นโยบายที่ นโยบายการบริหารความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ ESG ค่ะ ในปี สองห้าหกแปด นี้เราก็ยังคงสานต่อนโยบายเดิม ก็เป็นงานทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เป็นเรื่องของการลดใช้พลังงานไฟฟ้าน้ำ หรือว่าการลดการใช้กระดาษ เรานำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพิ่มมากขึ้น เป็นการทำงานผ่านระบบ แล้วก็แอปพลิเคชัน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดทรัพยากรแล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่คู่ค้าแล้วก็ลูกค้าด้วย อย่างเช่นเรามีบริการ WeClaim on WeCall ซึ่งเป็นการเคลมออนไลน์ หรือว่าเป็น We Inspection ที่เป็นการตรวจสภาพรถออนไลน์ ผ่านวิดีโอคอล ส่วนงานทางด้านสังคม เราก็ยังมีการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เป็นการช่วยเหลือภัยพิบัติฉุกเฉิน หรือมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั่วประเทศ ในขณะเดียวกันบริษัทก็ได้ต่อยอดโครงการใหม่ๆ เช่น การยกระดับอาคารประหยัดพลังงาน จัดซื้อจัดจ้างกับบริษัทที่ใส่ใจทางด้านสิ่งแวดล้อม การนำวัสดุที่มีอยู่เนี่ยเอากลับมาใช้ทดแทน ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักรู้ให้แก่พนักงาน รวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปสู่คู่ค้าและก็ลูกค้าภายนอกด้วย นอกจากนี้บริษัทยังได้ดำเนินการในกิจกรรมเพื่อสังคมที่บริษัทเคยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ การบริหารธุรกิจนะคะด้วยหลักการ ESG อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะย่อมส่งผลดีต่อองค์กรในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะคะก็ในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการอย่างยั่งยืน การใส่ใจดูแลพนักงาน การบริหารงานด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็ตรวจสอบได้ ลูกค้าเก่าเขาก็จะเกิดความพึงพอใจ ลูกค้าใหม่ก็อยากจะมาใช้บริการกับเรา พนักงานที่อยากก็อยากจะมีคนเนี่ยเข้ามาทำงานกับเรามากขึ้น เพราะเราดำเนินงานด้วย ความสุจริตนะคะ สามารถที่จะตรวจสอบได้ ก็ทำให้พนักงานเก่าเนี่ยก็ไม่อยากลาออก เพราะว่าเราก็ดูแลเขาอย่างเท่าเทียมกัน ก็จะเห็นว่าหลักการของ ESG เนี่ยจะทำไม่ใช่เพียงแค่สร้างผลดีในเรื่องของเอ่อรายได้ที่เป็นทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลดีในทุกมิติอีกด้วย ค่ะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโลกใบนี้ของเรา เพียงแค่เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรา เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการลดการใช้น้ำประหยัดไฟ คัดแยกขยะทิ้งขยะให้ถูกประเภท แล้วก็เรื่องของการลดของการใช้พลาสติกนะคะ ใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยกลับมาทดแทนได้ หรือว่าเรื่องของการลดกระดาษในสำนักงานของเรากันเองเนี่ย เพียงเท่านี้โลกก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เอ่อ เพียงถ้าภาคประชาชน ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกัน การขับเคลื่อนไปสู่ความยั่งยืนน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะว่าความยั่งยืนน่ะ ต้องเกิดจากความร่วมมือของพวกเราทุกคนค่ะ